สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันรอบสองนะครับท่านผู้ชมเสื้อตัวเดิมครับท่านต่างกันแค่เวลานะครับท่านโดยช้าไปเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชม สิบสี่ ตุลานี้เราต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านว่าประชาชนนั้นจะเนืองแน่นหรือเปล่านั้นนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่จับตามองกันอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดเราเงียบไม่ส่งเสียงนั้นนะครับท่านรัฐธรรมนูญโจรหรือเปล่าไม่แน่ใจนั้น โดยการเงียบนั้นรู้หรือเปล่าว่าเป็นการรับรองที่ดีที่สุดเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ไม่ต้องเป็นห่วงไปครับท่านมันจะชนะได้ก็ต่อเมื่อเราชนะด้วยกันนะครับท่านจะชนะได้นั้นก็ต่อเมื่อเราสามัคคีกันจะชนะได้นั้นก็ต่อเมื่อเราต้องก้าวข้ามความกลัวครับท่านอย่าไปกลัวมันนะครับท่านผู้ชมสุดล้นกันไปเลยทีเดียวต้องเด็ดขาดอย่าไปกลัวส่งเสียงให้ดังตอนที่ยังมีเสียงนะครับท่านผู้ชมเสียงของเรานั้นต้องส่งให้ดังก่อนที่จะไม่มีเสียงให้ส่งอีกต่อไปนั้นส่งเสียงให้รู้ว่าเสียงของเราจะดังก้องและต้องไม่เงียบเหมือนอย่างที่เป็นมาอีกนั้นก็ไม่ทราบว่าพลเอกประยุทธ์นั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับท่านหลังจากที่ออกมาบอกว่าเองนั้นหน้าตาเหมือนคนนอนไม่หลับนะครับท่านผู้ชมก็แน่ว่าต้องไปติดต่อหมอจิตเวชหรือเปล่านั้นเพื่อให้เขาจ่ายยาควบคุมการนอนหลับหรือ จ้างหมอวิสัญญีแพทย์เพื่อไปประจำการที่บ้านในการดมยาสลบเพื่อให้รีบด่วน นอนหลับไปใน ด่วนๆนะครับท่านผู้ชมหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี หนีไม่พ้นนะครับท่านผู้ชมโดยตูผวาขาลงตกใจม็อบแล้วครับท่านผู้ชมขันทางธรรมคำจุลโลกเข้าสวดมนต์แล้วนะครับท่านก็แน่ว่าน่าจะไปบวชพร้อมกับบิ๊กแดงและพลเอกพลตำรวจเอกจักรทิพย์นะครับท่านเออนะครับท่าน โดยก็ยังคงหน้าด้านหน้าทนอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมและธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตคดีอดีตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งไม่มีสวะสองร้อยห้าสิบตัวมายกมือให้นั้น ก็ได้ออกมาบอกว่าถ้าเกิดเราไม่ส่งเสียงให้ดังนั้น ตอนนี้มีคนออกมาพูดแทนแล้วแล้วถ้าเกิดเรายังไม่ออกไปนั้นคนที่พูดก็จะโดดเดี่ยวและจะไม่มีใครพูดแทนเราอีกเลยนะครับท่านก็ต้องจับตามองกันอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านดูเหมือนว่าสลิ่มลอดช่องตอนนี้นั้นจะออกมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยไอ้งา มึงเป็นไงบ้างหลังจากที่ตามตูดไอ้เทือกนะครับท่านผู้ชมผู้เป็นสลิ่มลอดช่องอย่างชั่วนาตาปีนั้นนะครับท่านเป็นที่ทุเรศสิ้นดีอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนั้นก็ได้ออกมาหาซีนอีกแล้วครับท่านโดยไทยโพสต์แจ้งเข้ามาเออ ไอ้ส้นตีนส้นเบื้องนี้นะครับท่านผู้ชมโพสต์เออ ไอ้หงานี่นะครับโพสต์บางสิ่งที่น้องๆคิดก็ไม่ผิดอะไรที่คิดเพียงแต่ว่ามันขาดมนุษยธรรมไปหน่อยโหยสักกระเบือเอ้ยนะครับท่านโดยต้องยืมคำของทนายคนหนึ่งมาพูดไอ้หอกหักนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยนะครับท่านก็เป็นสิ่งที่ทุเรศสิ้นดีอย่างอัปปีเหลือล้นนะครับท่านที่คนพวกนี้นั้นยังออกมาหาที่เสลอนะครับท่านผู้ชม โดยเพลงคนกับควายคนกับหงาอะไรนั่นก็สุดแท้แต่นะครับท่านโดยตอนนี้มีกระแสการแบนเพลงของไอ้ส้นตีนส้นเบื้อกนี่อย่างชั่วนาตาปีแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปส่วนประยุทธ์จะนอนไม่หลับจะหลับไม่ตื่นหรืออะไรนั่นก็ช่างแม่มันไปก่อน แต่ที่ไม่ต้องช่างแล้วคือไทยโพสต์แจ้งเข้ามาครับท่าน ประวิตรครับท่านผู้ไม่รู้อะไรเลยนะครับท่านผู้ชมเจ้าของท่าเดินเต้นนกเอี้ยงนั้นนะครับท่านก็ยังไม่ได้รีบด่วนตายไปไหนแต่อย่างใดบิ๊กป้อมเผยฝ่ายความมั่นคงเดินหน้าสลายหมู่บ้านเสื้อแดงบอกดีแล้วไม่ร่วมชุมนุม สิบสี่ ตุลา โถยหมูย นะครับท่านผู้ชมโดยภาพนั้นไม่ต้องหวังแล้วครับท่านไม่ทันแน่ๆนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ที่จับตามองอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่านว่ากูจะทำยังไงให้มันชัดวะนะครับท่านผู้ชมต้องจับตามองอย่างดีๆกันเลยทีเดียวรัฐบาลส้นตีนส้นเบิร์กนี่ก็ยังออกมาหาซีนอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแต่ต้องจับตาว่าไอ้บีมตัดไปอย่างอย่างนะครับท่านผู้ชมโดยคลิปเมื่อกี้นั้นหลังจากที่ผมได้ไลฟ์สดไปเมื่อตอนสามโมงกว่าสี่โมงนะครับท่านหลังจากที่ใช้เวลา เกือบชั่วโมงเลยนั้นก็ไม่ได้ถ่ายสักทีก็ได้ออกไลฟ์สดไปเรียบร้อยแล้วนั้นช่วยกลับไปเช็คตรวจสอบและบอกผมหน่อยครับท่านว่าแชทสดที่แชทไปนั้นมันกลับมาขึ้นหรือเปล่านั้นโดยตอนนี้ยังเป็นปัญหาเรื้อราคาราคาลังเอ้ยคาราคาซังสำหรับผมอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็ต้องจับตามองต่อไปส่วนไอ้รถสุวิทย์ครับท่านหาที่เซิร์งไม่ค่อยจะได้แล้วครับท่านเลยตอนนี้เลยต้องมาเกาะซีนนะครับท่านผู้ชมโดยผู้ไทยสละถามธนาธร สถาบันเคยไปทำร้ายบรรพบุรุษของคุณไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับท่านก็ออกมาหาซีนครับท่านจากไอ้รถสุวิทย์นะครับท่านผู้ชมที่โดนจับศึกไปนั้นก็ทุเรศเหลือเกินอุ้ยแต่แล้วแต่แล้วเสนียดจะไล่ติดจอครับท่านต้องรีบเปลี่ยนนะครับท่านผู้ชม โดยตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเออใช่ใช่เลยเข้ากับหน้าปกเลยสลิ่มลอดช่องนะครับออกมาเต้นแล้วตอนนี้ไอ้เท่าใส่วิกก็ออกมาอีกด้วยครับท่านโดยไอ้เท่าใส่วิกลั่นไม่ไหวจะทนด่าตรงๆไอ้ควายไอ้เท่าเอ้ยไม่ใช่เลวเอ้ย เลือกเล่าบางส่วนของประวัติศาสตร์เข้าข้างตัวเองโดย ไอ้เท่าใส่วิกไอ้โรถเจ้าของเสียงสามแสนเสียงคุณภาพทิศทางแถดนั้นมึงจะมาดูประวัติศาสตร์กับกูไหมอยากจะรู้อย่างเหลือกันเลยทีเดียวเฮ้ยไอ้เสรี มึงอย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดเลยประวัติศาสตร์บางส่วนนั้นแนะว่าถ้าเกิดซ่านักเฮ้ยอยากจะดีเบตประวัติศาสตร์กับไอ้ส้นตีนนี้มากเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ประเทศไทยนั้นอาจที่จะพูดประวัติศาสตร์ได้ไม่เต็มปากไม่เต็มคำครับท่านนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยโอ้โหภาพประกอบเป็นรูปมันกำลังอ้าปากนะครับท่านผู้ชมอุ้ยเหมือนกับหนอนปรสิตหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจอย่าไปว่าเขาแบบนั้นนะครับท่านผู้ชม มึงไปแปรงฟันด้วยเวนเออไม่มีไม่มีไม่มีอย่าไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองกันอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่านว่าพวกสวะลอดช่องนี่มันจะออกมาหาซีนอย่างไรต่อส่วนพลเอกประยุทธ์ครับท่านเออลืมบอกไปนะครับท่านผู้ชมวันนี้ไม่มีเวลาเตรียมเลยครับท่านเนื่องจากว่านาฬิกาเรือนนี้นั้นซึ่งเป็น automatic นะครับท่านผู้ชม ผมก็นั่งเอ๊ะทำไมเวลามันผ่านไปช้าวะฝนมันตกด้วยนะครับท่านที่ไหนได้เวลามันหยุดไปนะครับท่านผู้ชมแม่ ลืมขยับอุ้ยโทษโทษโทษครับท่านลืมไปว่าพูดแม่มึงไม่ดีนะครับท่านผู้ชมมันเป็นคำหยาบ ประยุทธ์ขอเอกชนธนาคารเสียสละแบ่งเบาหนี้คนไทยชี้ไม่ช่วยกันก็ไปด้วยกัน หมดอะไรวะชี้ไม่ช่วยกันก็ไปด้วยกันหมดเออดีไปไปเลยไอเวนอ๋อไม่มีไม่มีไม่มีไอเวนอุ้ยแต่แล้วท่านประธานถอนคำพูดบอกว่าช่วยกันหน่อยนะนะครับท่านโอ้โหอะไรกันวะเนี่ย หน้าอย่างหนาตากระเบื้องนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่วิปริตวิปลาสอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวครับท่าน นะครับท่านผู้ชมแม่มึงมีหน้าบอกให้ช่วยกัน เป็นนายกรัฐมนตรีแต่โง่นะครับท่านผู้ชมคนที่โง่นั้นไม่ได้ผิดนะครับท่านไม่ได้แปลอะไรอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวและไม่มีสิทธิ์ไปด่าเขาด้วยคำว่าโง่นั้นนะครับท่านแต่พวกโง่แล้วเสือกมีอำนาจนี้นะครับท่านผู้ชม แต่ปัญหาคือยังไม่รู้ว่าตัวเองโง่คนโง่และขยันนี่นะครับท่านเป็นอะไรที่น่ากลัวเล็กน้อยถึงปานกลางแต่โง่ขยันเสือกมีอำนาจด้วยนั้นนะครับท่านผู้ชมและขยันในเรื่องโง่ๆนั้นก็เป็นสิ่งที่น่าทำให้สังคมไทยนั้นอาจจะชิบหายวายป่วนมาอย่างชั่วนาตาปีเพราะไอ้ส้นตีนนี้เออไม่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 มีไม่มีไม่ไม่มีส้นตีนนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องขอข้ามผ่านไปก่อนครับท่านโดยวันนี้จะมาสรุปข่าวเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชม โดยหายไปสองวันนั้นผมก็เกษียณเงี่ยนพูดอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวครับท่าน โดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมก็ได้มีริ้วล้อสลิ่มลอดช่องออกมาอย่างชั่วนาตาปีเออโอ้โหอะไรกันวะเนี่ยโอ้โหทั้งไอ้แปะลิ้มทั้งไอ้ ต่างๆนานาออกมามั่วไปหมดนะครับท่านผู้ชมรวมถึงจตุพรอะไรของมันวะเนี่ย อ๋อไอ้ชังชาติมาอีกแล้วครับท่านโดยไม่ให้เนื้อที่ข่าวมันนะครับท่านผู้ชมแค่ อ่านพาดหัวแค่นั้นแนวหน้าแจ้งเข้ามาไอ้หมอชังชาตินะครับท่านชี้ชัดแล้วประเทศไทยไม่เหมาะกับธนาธรปิยบุตรจริงๆ นะครับท่านผู้ชมโดยผมจะใส่อารมณ์ไปมากกว่านี้นั้นก็เดี๋ยวจะ โหดไปนะครับท่านคำพูดนั้น ก็ข้ามผ่านไปก่อนครับท่านที่ยืนไม่ค่อยมีนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นนักไพ่แพ้มืออาชีพครับท่าน เฮ้ยไอ้ชังชาติเมื่อไหร่มึงจะชนะวะถ้าชนะเมื่อไหร่ท่านโทรมาบอกด้วยว่าอยากจะรู้อย่างสุดติงกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม และวันนี้นั้นอาจที่จะมีฝนตกเล็กน้อยถึงขนาดหนักครับท่านโดยวันนี้ตอนนี้นาทีนี้โอ้โหมันมืดแล้วนี่หว่าก็ได้มีฝนตกลงมาเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมแต่ที่ต้องจับตามองคือข่าวสดแจ้งเข้ามาลมหนาวกำลังจะมากรมอุตุเผยปีนี้อุณหภูมิแต่เลขตัวเดียวนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองกันเลยทีเดียว โดยวันที่เจ็ด แปด เก้านี้จะมีพายุเข้านะครับท่านผู้ชม และตอนนี้นั้นเชียงใหม่ของเรานั้นก็ได้มีลมหนาวมาแล้วครับท่านส่งผลให้ สิบสี่ ตุลานี้นะครับท่านผู้ชมคือเคงเอ้ยคืนเคงคึกคักอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวแน่และอาจจะ ไม่มีฝนตกอีกต่อไปนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะสร้างความผวั่นพรั่นพรึงให้กับไอ้เบื้อกดูหรือไม่นั้นก็ let it be ไปก่อนครับท่านแต่ตอนนี้มาดูที่โพลกันอีกชั่วครู่ชั่วยามนะครับท่านผู้ชมวันนี้เอาภาพขึ้นไม่ทันแล้วนะครับท่าน เดี๋ยวผมจะส่องโทรศัพท์ให้ดูโดยผมได้ทำโพลไว้ครับท่านแปดตุลาคมวันนี้นี่เองเลยสิบสี่ตุลานี้คุณจะไปร่วมชุมนุมหรือไม่นะครับท่านไม่ไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแน่นอน แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ยังไม่แน่ใจ เก้า เปอร์เซ็นต์ คะแนนโหวตตอนนี้สามเอ้ย หนึ่งพันเก้าร้อย คะแนนนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องจับตามองกันอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านโดยกระแสนักศึกษานั้นจะเป็นอย่างไรนั้นเราต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชม ชัดเปล่าวะ โดยภาพมันจะไม่ค่อยชัดนะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดผมใช้เครื่องที่กำลังให้ท่านดูนี้ไปถ่าย แล้วไอ้เครื่องนั้นมาอ่านนั้นมันก็ช้าอีกนะครับท่าน เพราะ ไม่รู้จะพูดอย่างไรดีและโทรศัพท์เครื่องที่ใช้ถ่ายอยู่นี้หัวเว่ยสี่แผ่นดินนี้เสียงมันจะดีกว่าตอนเสียบไมโครโฟนนั้น ก็สร้างความ ไม่รู้จะสร้างความอะไรดีนะครับท่านผู้ชม และส่วน เปลี่ยนสีนะครับท่านไม่ใช่ทวินเปลี่ยนสีแต่อย่างใดนั้นแต่ทนายเดชาครับท่าน ก็ได้เกิดปรากฏการณ์เมื่อวานนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้โฟนอินเข้ารายการโหนกระแสนั้นผมก็ได้รับรู้ว่าความไม่มีสำนึกของสามัญความสำนึกของความเป็นคนนั้นเป็นแบบไหนนะครับท่านผู้ชมก็ได้รับรู้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านก็เรียกว่าได้เป็นไอ้ห้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้คนติดตามเพจนั้นลดลงไปอย่างชั่วนาตาปีก็ let it be ไปก่อนนะครับท่านโดยได้บอกว่าคนที่วิจารณ์ผมนั้นเป็นพวกส้นตีนนะก็บอกว่า มึงอะ โดนแล้วตอนนี้ จะไม่เรียกศรัทธาคือไม่ได้แล้วไอ้นี้นะครับท่านผู้ชมไอ้ตัวนี้นั้นผมสังเกตตั้งแต่หวยสามสิบล้านแล้วครับท่านมันเป็นนกสองหัวนะครับท่านผู้ชมโดยเดมึงอย่าเพิ่งยิ้มแล้วมึงอย่าเพิ่งมาฟ้องกูอย่างเด็ดขาดเพราะว่า นะครับท่านผู้ชมก็ทำหน้ากวนส้นตีนไปแต่ที่ผมใส่ไปใส่มานี่ไม่ใช่อะไรนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าต้องเปิดไฟ และหน้ามันจะมืดไปครึ่งหนึ่งหรืออะไรนั้นก็ไม่แน่ไม่สนใจแล้วนะครับท่านเดี๋ยวมันตัดยังวะอ๋อยังต้องคอยเช็คไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมโดย เมื่อกี้นั้นมัน กว่าจะได้ตัดอัดคลิปนั้นไลฟ์สดเมื่อกี้นั้นสร้างความประวัติพันพึงก็ไม่ทราบว่าตอนนี้นั้นจะมีประชาชนทั้งหลายทำไมไม่เห็นคอมเมนต์เลยก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชม คอมเมนต์จะขึ้นหรือไม่นั้นผมไม่มีเวลามาดูแล้วครับท่านนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องจับตามองต่อไปโดยตอนนี้นั้นพลเอกประยุทธ์นั้นก็ได้เลียนแบบทักษิณชินวัตรอีกแล้วนะครับท่านหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับท่านแต่ประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมผู้ซึ่งมีสมองฝังชิปนั้นเก่งเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านปากแม่มือเอ้ยสุดแท้แต่นั้นได้ออกใหม่ครับท่านแคมเปญใหม่นะครับท่านผู้ชมไม่ใช่หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์แต่หนึ่งมหาวิทยาลัยหนึ่งตำบลนั้นหนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัยอะไรนั้นก็ let it be ไปก่อนนั้นนะครับท่าน ก็นับว่าเป็นการลอกเลียนแบบนะครับท่านผู้ชมเป็นจีนแดงครับท่านเหมือนจะก๊อปนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าทำได้แค่เกรดเซินเจิ้นครับท่าน ไม่ใช่เกรดมิลเลอร์แต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชม ก็นับว่าเป็นความอัปยศอดสูของประชาชนชาวไทยหรือเปล่าที่มีผู้นำโง่เราจะตายกันหมดแบบนี้นะครับท่านก็สมควรแล้วที่โดนนักศึกษานั้นจะออกมาขับไล่ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้หรือเปล่านั่นก็ต้องเจอเสียงกวนส้นตีนแบบนี้นะครับท่าน โดยเสียงเล็กเสียงน้อยนี่อาจจะทำให้ประยุทธ์มัน อกแตกตายหรือไม่นั้นก็ข้ามผ่านมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรดีโดยไอบี เป็นไงบ้างหลังจากที่บอกว่าแคนดิเดตเยอะเหลือเกินในการเลือกตั้งผู้ว่ากทมนั้นนะครับท่านผู้ชม สำหรับไอ้บางไอ้พรรคไอ้พรรคไอ้ประวิตรน่ะ นะครับท่าน ไม่กลัวเหรอมาว่าไอ้มาเรียกว่าไอ้ประวิตรมาไม่กลัวครับท่านมันไม่ใช่แม่ไม่ใช่พ่อผมนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขอบอกไว้ตรงนี้สำหรับพวกสลิ่มทั้งหลายที่กำลังหลั่งไหลเข้ามา ฟังอยู่แล้วก็กดติดตามด้วยและประชาชนทั้งหลายก็ต้องขอขอบคุณสำหรับประชาชนทั้งหลายที่สนับสนุนกันเข้ามาอย่างเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมเนี่ยมันตัดยังวะยังอยู่นะครับท่านโดยวันนี้ไม่ค่อยมีเวลา อะไรวะนี่บิ๊กตู่วอนทำลายสิ่งดีๆซ้ำรอยประวัติศาสตร์บอกกลุ้มใจพูดมากไป ก็ถูกไล่ให้ลาออกโอ้ยหน้าด้านอ๋อไอ้หน้าด้านไม่มีครับท่านตาฝาดนะครับท่านผู้ชมจากสยามรัฐส่งเข้าประกวด อืมบิ๊กตู่เซหลังสวมแว่นทดสอบการเมาเปยจิตใจคนยากแท้อย่างถึงมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับข่าวเลยนะครับท่าน บิ๊กตู่มีเซหลังสวมแว่นทดลองการเมากำชับคุมเข้มเหล้าลดนักดื่มหน้าใหม่ ไม่ต้องคนอื่นเมาหรอกครับตอนนี้มันกำลังเมาหมัดอยู่นะครับท่านผู้ชมสไลด์ตู่อันไตนั้นหลังจากที่ออกมาแสดงความบรรเจิดอย่างงู้นอย่างนี้ นะครับท่านผู้ชมขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่ ลงท้ายเป็นบ้องกัญชาเปิดประโยคออกมานั้นเป็นการพูดเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เป็นการบอกว่าผมนั้นหน้าเหมือนคนนอนไม่หลับไม่ใช่ผมนะไอ้ประยุทธ์นะเคย บอกว่าผมนั้นไอ้ประยุทธ์นั้นหน้ามันตัวเองนั้นเหมือนคนนอนไม่หลับครับท่าน ผมก็ฟังเพื่อ แล้วก็บอกว่าอดีตก็คืออดีตเออแล้วอดีตจะมาเป็นอนาคตได้ไงวะนะครับท่านและยังไม่จบพอสุดท้ายก็พูดบ้าๆบอๆผมเคารพประชาชนทุกคนนะผมเห็นประชาชนทุกคนเป็นครูเออเมียมึงหรือเปล่าเฮ้ยเออเมียมึงเป็นไงบ้างเฮ้ยสั่งสอนผัวมึงหน่อยเฮ้ยออกมา มันจะกัดชาวบ้านไปแล้วพาไปฉีดวัคซีนรอบสะดือด้วยก่อนที่มันจะไปงาบคนอื่นแดกหัวกระบาลหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม แต่ที่แน่ใจคือตอนนี้สมควรแก่เวลาแล้วครับท่านโดยพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะครับท่านผู้ชมและวันนี้มัน ผิดพลาดทางเทคนิคไปเยอะครับท่านโดย หากมีสถานการณ์เร่งด่วนเข้ามาเดี๋ยวจะมาจัดแจงแถลงข่าววันนี้ไม่มีเวลาเตรียมตัวเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเตรียมอยู่กับไอ้จะไลฟ์สดนี่มันมีปัญหาทางเทคนิคครับท่านผู้ฟังที่เคารพจบข่าวสำนักงานนัทวิวรีพอร์ตรายงานนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับท่าน